กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ ตอนนี้คณะพระยาธรรมิกราชแม่ชีนะคะก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดเชียงรายบ้านของพ่อปู่ชีวกกรมรพัฒน์ก็อันนี้ก็เป็นท่านนี้ก็เป็น โยมพี่มดโยมพี่รัตดาคนสวยนะคะประจำสายธรรมเรานั่นเองนะ ก็เป็นบุตรสาวของ พ่อปู่ชีวกกรมรพัฒน์ผู้ซึ่งก่อเกิดในกึ่งพุทธกาลเพื่อที่จะทำงานในภาคของกายหยาบแทนพ่อปู่ท่านเหมือนกันนะคะ คือทุกครั้งที่พระพุทธเจ้าท่านบังเกิดขึ้นนะคะปู่ท่านก็จะบังเกิดขึ้นพร้อมกับพระองค์ท่านแล้วก็ ในยุคนี้คือยุคยุคกึ่งพุทธกาลซึ่งท่านพระยาธรรมิกราชพร้อมด้วยธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ได้บังเกิดขึ้นแล้วพ่อปู่ท่านก็เลยให้บุตรสาวของท่านก็คือยมดวงจิตของโยมพี่มดเนี่ยนะคะได้มาเกิดขึ้นเช่นเดียวกันเพื่อที่จะใช้กายหยาบนี้ในการทำงานถวายแด่ องค์ปู่นะคะแล้วก็องค์ปู่ก็จะทำงานถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกขั้นหนึ่งนะคะซึ่งทุกอย่างก็เป็นการ รวบรวมพลังนะคะน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเพื่อที่จะได้ประกาศธรรมให้สมบูรณ์ในกึ่งศาสนานี้นะวันนี้คณะแม่ก็เลยได้เดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วแล้วก็ได้ทำพุทธพิธี ให้กับท่านปู่ชีวกแล้วก็โยมพี่รัตดานะแม่ก็ได้ไปอัญเชิญนี่นี่ข้างหลังนี้เลยนะคะองค์ปู่ชีวกข้างหลังนี้นะคะเอาไปไหนล่ะ <laughs> ไปแล้วเหรอ <laughs> องค์ปู่ชีวกข้างหลังนี้นะคะมาจากที่ ที่กรุงเทพนะคะมาจากที่กรุงเทพก็ไปเชิญองค์ปู่มาที่บ้านของปู่ชีวกนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะประดิษฐานในที่แห่งนี้และจะได้เป็นองค์ที่แบบทรงพลังที่เป็นจุดรองรับพลังที่องค์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะดันบารมีให้กับโยมพี่มดหรือว่าโยมพี่รัตดานะคะได้สร้างบำเพ็ญบารมีแทน ปู่ท่านในภาคของกายหยาบต่อไปนะคะซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ จิตของโยมพี่มดเนี่ยได้บำเพ็ญบารมีจนถึงความละเอียดแล้วก็สมบูรณ์นะคะทุกประการแล้วก็เลยหล่อหลอมเข้าไปสู่งานหรือว่าสู่ดวงจิตของปู่ท่านอย่างสมบูรณ์แล้วก็ปู่ท่านก็จะดันพลังบารมีของท่านมาในการที่จะเปิดทางสร้างบารมีให้กับเส้นทางของโยมพี่รัตดาซึ่งก็เป็นกิจของท่านปู่ซึ่งกิจของท่านปู่ก็คือกิจที่จะรองรับหรือค้ำหนุนพระพุทธศาสนานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ถวายงานต่อพระพุทธเจ้าโดยตรงเพื่ออานิสงส์บุญนั้นก็จะส่งไปให้กับลูกหลานของปู่ท่านนะคะของท่านปู่นะคะซึ่งก็จะเปิดทางให้ลูกหลานบริวารของท่านหลั่งไหลกันเข้ามาในสถานที่นี้ก็ดีมาสร้างบุญสร้างทานมาฟังธรรมกึ่งพุทธกาลของพระพุทธองค์ก็คือกิจที่โยมพี่รัตดาจะต้องทำต่อไปนะคะ ก็ เราก็เลยได้รอบได้โอกาสนะคะที่ได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ซึ่งแม่ชีก็ได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วว่า พ่อปู่ท่านมาหาแม่ชีแล้วก็มาบอกให้แม่ชีเดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะมาทำพุทธพิธีบางอย่างให้สถานที่แห่งนี้เพื่อเปิดเป็นบ้านหลังที่สองของพ่อปู่ชีวกรมรพัฒน์นะคะในกึ่งพุทธกาลเพื่อจะเป็นสถานที่ที่ปู่ท่านก็จะใช้กายสังขารของโยมพี่รัตดาเนี่ยในการที่จะสร้างบารมีแทนปู่ท่านนะคะแล้วก็ดวงจิตของโยมพี่รัตดาก็ละเอียดถึงซึ่งความสมบูรณ์แล้วจึงสามารถที่จะถวายงานนี้ได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในหลายๆบททดสอบหลายการกระทบหรือหลายสิ่งที่เราได้เรียนรู้ศึกษาหรือว่าทำบททดสอบต่างๆเหล่านั้นผ่านมาเนี่ยนะคะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ขัดเกลาและเจรไนดวงจิตของเรานะคะซึ่งถึงซึ่งความบริสุทธิ์บริบูรณ์สมบูรณ์ดีแล้วในวันนี้พร้อมกับท่านพระยาธรรมิกราชก็ถือว่าเป็นดวงจิตดวงหนึ่งที่เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าต้องทดสอบเจรไนแล้วก็ขัดเกลาจิตของตัวเองมาแบบพร้อมๆกันเลยเพราะว่าโยมพี่รัตดาเนี่ยได้เคยอธิษฐานไว้นะคะว่าถ้าท่านพระยาธรรมบรรลุธรรมใดแล้วขอให้ในในวันรุ่งขึ้นหรือว่าภายในเวลาอันรวดเร็วนั้นน่ะหลังจากที่ท่านพระยาธรรมได้บรรลุแล้วในธรรมนั้นเนี่ยก็ขอให้โยมพี่รัตดาได้บรรลุในธรรมนั้นด้วยนะคะทันทีอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาก็จะค่อนข้างเป็นแบบนั้นนะคะถ้าข้อสอบไหนที่ท่านพระยาธรรมโดนสอบก็คือโยมพี่รัตดาก็จะโดนสอบพร้อมๆกันอะไรแบบนี้แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่โยม โยมพี่รัตดานะได้ได้เลื่อนสภาวะจิตเข้าสู่พระนิพพานเหมือนกันกับท่านพระยาธรรมที่ได้ ได้มีจิตเข้าไปเป็นเมล็ดนะคะที่หว่านลงบนพื้นดินของแดนพระนิพพานแล้วนะคะจะเหลือก็เพียงแต่การเติบโตแข็งแกร่งมั่นคงขึ้นมาแล้วก็ เหมือนกับกว้างขวางขึ้นมาเท่านั้นแล้วนะคะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกดวงจิตหนึ่งที่สามารถเดินเข้าสู่พระนิพพานได้อย่างสมบูรณ์ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาลนะคะเป็นสิ่งที่พวกเราทุกๆคนก็ควรที่จะน้อมโมทนาบุญร่วมกัน ส่วนญาติธรรมก็ดีนะคะ แม่ชีที่ติดตามหรือว่าที่สร้างบุญร่วมกันหรือบำเพ็ญด้วยกันมาอย่างเช่นแม่ชี พิญญาแม่ชีทิพย์นะคะหรือว่าแม่ชีมนฤดีหรือว่าแม่ชีอ้อย แม่ชีเมตตาเนาะกับแม่ชีบุญอย่างเงี้ยคือหรือว่าญาติธรรมทุกท่านที่คอยฟังธรรมมาหลายๆปีรวมถึงที่คอยทำบุญทำทานสร้างบารมีมาร่วมกันเนี่ยนะคะแม่บอกเลยว่าวันนี้ดวงจิตที่สว่างสว่างตามกันมาเยอะนะคะคือดวงจิตที่ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือมีดวงจิตของท่านพระยาธรรมแล้วก็ดวงจิตของโยมพี่รัตดาแล้วก็มีดวงจิตที่เป็นดวงดวงดวงแบบคืออาจจะยังไม่ไม่เข้าถึงเขตของนิพพานแต่ว่าก็เป็นดวงจิตที่สว่างสว่างตามกันขึ้นมาเนี่ยนะคะมีเยอะเลยค่ะเห็นเป็นดวงดวงดวงเหมือนกับเราเห็นแล้วว่าอ๋อดวงจิตเหล่านี้ใกล้แล้วนะอะไรแบบเนี้ยนะใกล้ถึงเวลาที่เขาจะสามารถที่จะเข้าถึงแล้วอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานตอนที่เดินทางมาก็นั่งสมาธิก็เห็นดวงจิตของโยมคนหนึ่งนะอยู่ที่สระบุรีนะคะโยมดวงจิตดวงนั้นก็เห็นแล้วว่าอ๋อเบื้องบนเขาจ่อไปที่ดวงจิตดวงนี้ดวงนี้ละเหมือนกับว่าท่านค่อยๆเอ่อเหมือนกับคัดกรองนะคะเพชรแต่ละเม็ดที่จะเข้ามาสู่สภาวะของความเป็นเพชรอย่างแท้จริงนะคะซึ่งท่านพระยาธรรมก็ได้เบิกทางให้ดูแล้วว่าทางมันไปทางนี้นะและถึงจริงๆนะคะแล้วก็มีผู้ผู้ที่ตามแล้วก็ถึงจริงๆด้วยก็คือโยมพิรดานะคะก็คือบัดนี้ก็ถึงแล้วนะเชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็มีดวงจิตที่แม่เห็นว่ายังเป็นดวงแบบสว่างๆแล้วก็ไล่ๆตามกันมาเนี่ยอีกหลายดวงเลยนะคะฉะนั้นพวกเราก็ตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้บำเพ็ญปฏิบัติต่อยอดความดีกันไปนะ วันนี้สิ่งที่ ท่านปู่นะคะท่านปู่ชีวกท่านปรารถนาที่จะให้ โยมแม่ชีได้ทำในภาคของกายหยาบนะเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ให้อานิสงส์ผลบุญนั้นเนี่ยก่อเกิดแก่สถานที่แห่งนี้ก็คือ ท่านปู่ท่านปรารถนาที่จะให้ แสดงธรรมนะคะแสดงธรรมในธรรมที่แม่ชีได้ถอดรหัสธรรมมาแต่ละแต่ละแต่ละวันนะคะซึ่งแม่ชีก็ไม่ได้ถ่ายทอดสดมาประมาณสองวันนะสองวันกว่าๆสองวันครึ่งกับวันนี้นะทีนี้แม่ชีก็จะเล่านะคะจะเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังตาม รหัสงานหรือว่าตามธรรมะที่แม่ชีไปถอดรหัสแต่ละสถานที่มาให้ฟังนะคะ ก็เกิดให้ฟังก่อนว่าถึงไหนแล้วและเป็นยังไงบ้างแล้วก็เจอกับสภาวะอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะส่วนที่เหลือก็คือจะจะขอเล่าทวนย้อนกลับไปที่ไหนที่วัดป่า วัดป่าอะไรนะสว่างบุญเนาะชีบีนะวัดป่าสว่างบุญนะคะวันนั้นเราก็ถ่ายทอดสดที่วัดป่าสว่างบุญหลังจากที่ออกจากวัดป่าสว่างบุญแล้วคณะแม่ชีก็มุ่งหน้านะคะมุ่งหน้าเดินทางไปสู่กรุงเทพมหานครนะคะก็คือสนามหลวงนะคะไปที่สนามหลวง พอไปที่สนามหลวงก็ได้ไปแผ่เมตตาที่นั่นแล้วก็ไปเชิญองค์พ่อปู่ชีวกที่อยู่ทางด้านหลังแม่ชีนะคะ แล้วก็อัญเชิญพ่อปู่ชีวกมา รวมถึงก็เชิญผ้าไตรมาอีกสามไตรนะคะเพราะว่าเป็นผ้าไตรที่จะมาทอดถวายกฐินในปีนี้นะคะ ปีนี้ก็มี พ่อปู่ชีวกกับโยมพี่รัตดาเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะที่จะถวายกฐินในปีนี้ ซึ่งเราก็จะจัดขึ้นมาในช่วงวันลอยกระทงนะคะสิ้นเดือน สิ้นเดือนตุลานะคะ ก็ได้อัญเชิญผ้าไตรมาสามผืนนะคะเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ทำพุทธพิธีมาตลอดทางนะหลังจากที่เข้าไปที่ศูนย์กลางของประเทศใช่ไหมคือในในทุกๆปีช่วงเข้าพรรษาเนี่ย แม่ก็จะต้องเดินทางเข้าสู่กรุงเทพในทุกปี ซึ่งเป็นมาเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วตลอดที่ที่บวชมาเนี่ยแม่ก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมเนาะทุกปีเข้าพรรษาทำไมต้องไปที่กรุงเทพอะไรแบบเนี้ยแต่ทุกครั้งก็รู้สึกว่ามันเป็นการไปแผ่เมตตาหรือว่าไปรวมพลังบุญของพวกเราทุกคนที่บำเพ็ญในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแผ่พลังจิตให้กับ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของประเทศใช่ไหมเราก็จะไปแผ่อธิษฐานจิตเพื่อให้ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ในประเทศชาติบ้านเมืองให้กับพระพุทธศาสนาเราด้วยให้กับประเทศชาติของเราด้วยแล้วก็ให้กับโลกจักรวาลวัฏสงสารเรานะคะ แต่ปีนี้ ขณะที่แม่ชีเดินทางไปถึงที่นั่นเนี่ย ในความรู้สึกของแม่ชีเนี่ยแม่ชีรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันเหมือนรหัสของเราก็คือต้องหาจุดศูนย์กลางให้เจอนะคะ พระพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวว่า ถ้าหากว่าคนเราเนี่ยเราหาจุดศูนย์กลางเจอเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะ ทำได้ทุกๆอย่างนะสามารถที่จะทำได้ทุกๆอย่าง ซึ่งจุดศูนย์กลางเนี่ยมันก็มีความเป็นกลางของทุกๆสิ่งทุกอย่างถ้าเราหาจุดศูนย์กลางเจอเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆจะก่อเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งท่านพระยาธรรมิกราชท่านก็ถอดรหัสธรรมมาก็คือจุดศูนย์กลางก็คือการอะไรการนิ่งเฉยอย่างสมมติว่าฝั่งนี้ดีฝั่งนี้ไม่ดีใช่ไหมเราก็อยู่เราต้องหาความเป็นกลางๆให้ได้ไม่ไม่เอนไปทางที่ดีหรือไม่ดีสุขกับทุกข์เราก็ไม่เอนไปทางสุขหรือทุกข์อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือเราก็วางเฉยแล้วก็อยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะแล้วก็วางใจเป็นกลางๆอย่างการที่เราจะทำบุญทำทานหรือว่าทำคุณงามความดีใดก็ตามรักษาศีลภาวนาหรือทำอะไรก็ตามทุกอย่างต้องหาความเป็นกลางของมันให้เจอถ้าเกิดว่าเราหาความเป็นกลางของมันไม่เจอเนี่ยนะคะเราก็จะเราก็จะโดนกระทบนะคะจะโดนกระทบจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเอียงไปทางใดทางหนึ่งมันย่อมจะเป็นเหตุให้เราอ่ะอาจจะหลงไปในทางใดทางหนึ่งแล้วมันทำให้เราจะไม่สามารถดำเนินอยู่บนทางสายกลางได้แล้วมันก็อาจจะทำให้เรานะคะ หลงทางได้นะคะทำให้เราหลงทางได้ทำให้เราอาจจะเหมือนกับว่า ทำดีแต่ว่ามันมันอาจจะดีไม่ไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้นะคะ ฉะนั้นนะท่านพระยาธรรมก็เลยถอดรหัสธรรมเรื่องของอะไรเรื่องของความเป็นกลางของทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้มันมีความเป็นกลางของทุกสิ่งหมดเลยแม้บุคคลสองคนที่มองเห็นต่างเนี่ยก็ยังต้องมาหาความเป็นกลางความเป็นกลางอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ นิ่งๆเฉยๆเนี่ยผิดไม่มีถูกไม่มีอ่ะสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็เป็นแค่สักแต่ว่ายึดดีก็ไม่ได้ยึดไม่ดีก็ไม่ได้ยึดถูกก็ไม่ได้ยึดผิดก็ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะเมื่อไหร่ที่เรารู้จักการวางใจให้เป็นกลางเมื่อนั้นนะจิตของเราก็จะเหมือนแบบเป็นผู้ที่เหมือนกับว่ามีความอะไรมีความยุติธรรมมีความเป็นธรรมอยู่ในจิตของเราเราก็จะแข็งแกร่งนะคะแข็งแกร่งในในความนิ่งเฉยในความถูกต้องในความเป็นกลางนั้นได้อย่างนี้นะคะ ฉะนั้นนะท่านพระยาธรรมก็ได้ถอดธรรมเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นกลางเนาะ ได้สำเร็จในขณะที่เราเดินไปถึงกลางประเทศนะคะแล้วก็ หลวงปู่หลวงปู่สดใช่ไหมหลวงปู่สดท่านก็บอกท่านพระยาธรรมว่าแล้วเราก็จงเราก็จงหาความเป็นกลางที่มันอยู่ในเนี่ย ในศูนย์กลางกายของเราเนี่ยให้เจอด้วยนะคะไม่ใช่ว่าความเป็นกลางเนี่ยเราหาแต่ภายนอกเราหาความเป็นกลางที่มันเป็นจุดศูนย์กลางของกลางกายของเราได้เมื่อไหร่เราหาจุดศูนย์กลางของกลางกายของเราได้แล้วมันสว่างไสวมันเป็นดวงแก้วดวงธรรมที่ดวงจิตที่รู้ตื่นขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเป็นผู้ที่เหมือนกับว่ามีมหาอำนาจมหาบารมีเหนือทุกสรรพสิ่งสมมุติทั้งหลายเราจะไม่ถูกมันครอบงำแล้วก็ไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไปแบบนี้นะ ทีนี้ท่านพระยาธรรมก็เลยถอดรหัสธรรมเรื่องของความเป็นกลางจนเจอแล้วก็ สามารถที่จะเข้าใจในคำว่าความเป็นกลางว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางออกจากกรุงเทพนะคะมุ่งหน้าสู่จังหวัด อะไรนะอยุธยาเนาะ มุ่งหน้าสู่อยุธยาแล้วก็ เราก็ได้หยาดน้ำทิพย์ลงพื้นอธิษฐานจิตแล้วก็โปรยข้าวสารนะคะโปรยข้าวสารการโปรยข้าวสารก็คือข้าวสารเนี่ยพุทธองค์ท่านจะปลุกเสกนะคะให้เป็นเปรียบเสมือนดวงจิตหนึ่งดวงดวงจิตหนึ่งดวงนะคะที่ที่จะสามารถที่จะแก่ตนเองนะคะออกจากความเป็น ข้าวเปลือกใช่ไหมแล้วก็เรามาเป็นข้าวสารให้มันให้มันสะอาดบริสุทธิ์นะคะแล้วก็มันก็จะถึงซึ่งการบริบูรณ์ของการชำระล้างจิตดวงนั้นให้บริสุทธิ์นะคะฉะนั้นท่านก็จะใช้ข้าวสารเนี่ยปลุกเสกขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานโปรยลงไปแทนดวงจิตทั้งหลายผู้มาโมทนาบุญผู้ที่ถูกชำระล้างด้วยการแสดงธรรมหรือธรรมที่พระองค์ท่านทรงโปรดในแต่ละภพภูมิแต่ละสถานที่การเดินทางที่ท่านพระยาธรรมิกราชก็ได้หยาดน้ำหรือว่าได้ส่งบุญให้กับดวงจิตต่างๆนะคะ ทีนี้เราก็ได้เดินทางผ่านจากอยุธยาทีแรกก็คิดว่าน่าจะได้นอนที่อยุธยานั่นแหละค่ะนะคะแต่ว่าพอดีมาถึงอยุธยาก็ยังไม่มืดเพิ่งจะประมาณสัก สี่โมงเย็นได้นะใช่ไหมชีบี อืมประมาณถึงสี่โมงเย็นไหม ไม่ บ่ายโมงเองเหรอ อ๋อเราก็เราก็มาถึงที่อยุธยาก็ประมาณช่วงบ่ายๆนะ ทีนี้มันก็เลยยังไม่ถึงเหตุที่จะได้เข้าที่นอนนะนะเราก็เลยเดินทางผ่านจากอยุธยามุ่งหน้าขึ้นมาที่นครสวรรค์นะฮะ มุ่งหน้ามาที่นครสวรรค์ทีนี้ เรามาถึงที่นครสวรรค์ก็เลยเป็นรหัสงานว่าเออเราต้องเข้าไปที่องค์พระใหญ่ที่พระพุทธอุทยาน พระใหญ่นะฮะที่อุทยาน พุทธอุทยานพระใหญ่ นครสวรรค์เนาะอ่าเราก็เลยเข้าไปที่นั่นเพื่อที่จะไปทำพุทธพิธีที่นั่นเราก็ไปแล้วก็ไปกราบองค์พระฝั่งนี้ก็จะเป็นองค์พระทางด้านหลังก็ทางด้านหลังของเราคือถ้าเราหันหน้าเข้าองค์พระก็ด้านหลังของเราก็คือจะเป็นอะไรพระเจดีย์อะไรนะ อ่าพระเจดีย์อะไรนะ
จุฬามณี
จุฬามณีเออใช่พระเจดีย์จุฬามณีนะคะแล้วก็เหมือนอยู่ตรงกลางระหว่างองค์พระกับพระธาตุเจดีย์ที่อยู่บนยอดดอยสูงนะคะทีเนี้ยก็เลยอธิษฐานจิตตรงต้นโพนะคะแล้วก็โปรยข้าวสารเยอะมากนะคะแล้วก็หยาดน้ำทิพย์แล้วก็แผ่เมตตานะคะแล้วก็ให้พลังธรรมของพุทธองค์เนี่ยเหมือนกับส่งคลุมไปยังทุกดวงจิตทุกสถานที่ให้ทุกภพทุกภูมิเขาได้โมทนาแล้วก็เปิดจิตน้อมฟังธรรมกึ่งพุทธกาลของพุทธองค์นะคะ ปรับฐานจิตของดวงจิตภพภูมิต่างๆหลังจากนั้นเราก็เดินทางมาที่ เดินทางต่อนะคะมาที่นอกเมืองนะคะมาที่นอกเมืองก็มาเข้าที่พักพอเข้าที่พักแล้วเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นท่านพระยาธรรมก็ได้หยิบข้อธรรมมาทำเนาะแล้วก็ได้แสดงธรรมไปสองคลิปนะคะซึ่งที่หลวงพ่อเผยแผ่ให้พวกเราได้ฟังกัน ได้แสดงธรรมเรื่องของอะไรนะ จุดศูนย์กลางเนาะ แสดงธรรมเรื่องของจุดศูนย์กลางแล้วก็แสดงธรรมเรื่องของ อีกอีกคลิปหนึ่งของอะไรนะทำไมแม่จำไม่ได้ แสดงธรรมไปสองคลิปนะแม่จำไม่ได้นะ เสร็จแล้วพอท่านพระยาธรรมท่านแสดงธรรมเสร็จใช่ไหมท่านพระยาธรรมท่านก็เลยนั่งนั่งสมาธินะคะ นั่งทีแรกก็ตั้งใจว่าจะนั่งแล้วก็จะกดข่มตัวเองนะคะ จะกดข่มตัวเองแล้วก็นั่งไปให้มันให้มันเหมือนกับให้มัน เหนือเหนือเวทนาให้มันข้ามเวทนาแล้วก็เข้าไปสู่ความนิ่งความไม่รู้นะคะ ทีนี้ก็นั่งไปแล้วก็อดทนนานมากนะคะแต่ว่า จนแบบถึงจุดจุดหนึ่งที่มันที่มัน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 อิ่มมันเต็มอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออ การที่ถ้าเกิดเราจะนั่งเข้าไปแล้วให้ข้ามเวทนาไปให้ได้เนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่มันจะมีสักกี่คนที่ทำตามได้นะท่านพระยาธรรมก็เลยเห็นว่ามันเป็นหนทางที่ทำได้แต่ว่าคนเดินตามทำได้ยาก ท่านพระยาธรรมก็เลยถอนกลับมานะคะถอนกลับมาแล้วก็เลยมาหาคำตอบว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย การที่เราจะเอาชนะกายเนี่ย มันจะเอาชนะกายได้แบบไหนได้ยังไงนะ คำตอบก็เลยเป็นนะคะเป็นว่านะคะการที่เราจะเอาชนะกายได้เนี่ยเราจะต้องไม่สนใจนะคะทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้มันจะมีมันจะมีผลต่อจิตใจของเราก็ต่อเมื่อเราไปสนใจมัน ถ้าเราไม่สนใจมันมันก็ไม่มีผลต่อจิตใจเราอย่างนี้นะคะท่านพระยาธรรมท่านก็เลยเหมือนกับว่า คิดว่าอ๋อถ้างั้นเราก็แค่ไม่สนใจร่างกาย ถ้าเกิดเราไม่สนใจร่างกายร่างกายก็ไม่มีผลอะไรต่อเราใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ เหมือนกับว่า นั่งนิ่งๆไปได้โดยไม่สนใจร่างกายนะคะแต่ถ้าเราไปสนใจว่าเออมันมีเวทนาตรงนั้นนะเวทนาตรงนี้นะเราจะข้ามเวทนาไปแบบไหนข้ามไปยังไงปุ๊บเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตัวของเราเนี่ยนะคะเกิดเหมือนกับจิตจดจ่อกับความเจ็บปวดตรงนั้นแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับว่า จมนะคะจมไปกับความเจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวดอยู่ตรงนั้นบางคนก็ข้ามได้บางคนก็ข้ามไม่ได้ ทีนี้ท่านพยาธรรมก็เลยลองทำวิธีกรรมฐานหลวงดูนะคะก็คือ ร่างกายจะนั่งแบบไหนก็ช่างจะขยับเขยื้อนบ้างก็ช่างไม่ได้ไปสนใจร่างกายแต่ว่าสนใจแค่จิตนะคะ ก็เลยมานั่งดูจิตนะคะ จิตเนี่ยให้อยู่เฉยๆในเมื่อร่างกายของเรามันอยู่เฉยๆไม่ได้เพราะว่ามันมีทุกขเวทนา อ่ะงั้นก็ให้มันเฉยบ้างไม่เฉยบ้างช่างมันเพราะมันไม่ใช่สิ่งสำคัญเราต้องดำเนินการปฏิบัติของเราเนี่ยด้วยการที่ว่าเหมือนกับว่า อยู่ได้ในทุกอิริยาบถโดยจิตของเราไม่ขยับเขยื้อนและจิตของเรานิ่งเฉยได้ใช่ไหม ทีนี้ท่านพระยาธรรมก็เลยนิ่งเฉยเบาสบายแล้วก็เลยนิ่งไป อยู่กับความนิ่งอยู่กับความเฉยนะคะแล้วก็นิ่งไปพอจิตเนี่ยเข้าถึงความนิ่งเฉยนะคะแล้วก็เกิดแสงสว่างเกิดพลังของจิตขึ้นมาแล้วเนี่ยกายก็เลยเบาแล้วก็เหมือนลอยขึ้นมานะคะลอยขึ้นมาแล้วเหมือนเบาสบายเลย นะคะท่านพระยาธรรมก็เลยรู้ว่าอ๋อการเอาชนะกายเนี่ยเราจะเอาชนะได้ด้วยการอะไรไม่สนใจกายเท่านั้นนะเพราะแท้ที่จริงเนี่ยเราก็แค่จะฝึกจิตของเราเนี่ยให้ถึงซึ่งความ เหมือนกับว่าถึงซึ่งความบริสุทธิ์ถึงซึ่งความสว่างถึงซึ่งความรู้ตื่นเท่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยท่านพระยาธรรมก็รู้แล้วว่าวิธีเอาชนะกายก็คือไม่สนใจร่างกายเท่านั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะฝึกสมาธิได้ด้วยกรรมฐานหลวงกองที่สี่สิบเอ็ดที่พุทธเจ้าท่านสอนให้เราว่าให้เรารู้จักทำนิ่งๆเฉยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ท่านพระยาธรรมท่านก็ถอดถอดธรรมะตัวนี้ได้ พอถอดธรรมะตัวนี้ได้รู้สึกว่าท่านจะแสดงธรรมเรื่องนี้แหละนะคะเป็นอีกตอนหนึ่งจะรู้สึกว่าจะเรื่องนี้
แสดงตอน
แสดงตอนเดียวเหรอ
ค่ะคืนกลางคืนเช้าไม่ได้แสดงแสดงตอนเดียว
เหรอ อ๋อแสดงตอนเดียวเหรอ
ที่ปลุกขึ้นมาแล้วก็ฟังธรรม
อ๋อ แสดงตอนเดียวใช่ไหมแม่ก็หลงหลงลืมลืมเหมือนกันแหละนะเดินทางมาหลายวันแล้วก็หลายจุด ทีนี้ ทีนี้ท่านพระยาธรรมท่านก็เลยแสดงธรรมเรื่องอะไรนะเรื่องศูนย์ศูนย์กลางกายก่อนใช่ไหมจุดศูนย์กลางก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็เลยเดินทางนะรุ่งเช้าเราก็เดินทางออกจากที่พักแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ ทีนี้ระหว่างเดินทางเนี่ยมันก็จะมีความเจ็บปวดในร่างกายนะคะจิตเนี่ยก็จะพยายามนิ่งนะคะนิ่งชาร์จพลังให้มันนิ่งให้มันเบาสบายแต่ว่ากายเนี่ยโอ้เจ็บเจ็บนะคะเจ็บระบมไปหมดหนักทั้งหนักทั้งร้อนทั้งเจ็บ นะคะก็เลยกำหนดดูแล้วก็สวดฟอกนะคะก็เลยรู้ว่าอ๋อรหัสธรรมก็คือการเอาชนะกายถ้าเกิดว่า เราเนี่ยจะดับความทุกข์ในกายทั้งกายเราสอนผู้อื่นให้ข้ามกายก็คือเกี่ยวกับเรื่องร่างกายเนี่ยถ้าเกิดเราจะชนะได้เนี่ยนะคะเราก็จะต้องฝึกจิตในขณะที่ร่างกายมันมันแบบทุกขเวทนามันรุมเร้าเข้ามาแต่ว่าจิตเรายังสงบอยู่ แล้วก็ จิตเราเนี่ย ก็คืออีกส่วนหนึ่งนะคะกายก็คืออีกส่วนหนึ่งเขาก็ต้องมีผลกระทบจากการรับทุกขเวทนาตามตามผลกรรมของเขานะคะอย่างเช่นเราอ่ะได้เข้าสู่การที่เหมือนกับว่าไปเอากายเนี่ยไปช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมเราก็เหมือนกับเอากายนี้ไปเลอะโคลนอ่ะโคลนก็เลอะกายแต่อย่าให้มันเลอะจิตอะไรแบบนี้ ทีเนี้ยก็เจ็บปวดในร่างกายแม่ชีก็สวดฟอกนะคะสวดฟอกหลายอย่างเลยสวดไปสวดไปสวดไปสวดประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะนะคะจนเราก็เดินทางมาเข้าสู่จังหวัดลำพูนแล้วก็ ลำปางนะแล้วก็ลำพูนแล้วก็เข้ามาเชียงใหม่รหัสงานก็คือขึ้นไปที่ดอยดอยอินทนนท์นะคะ ดอยอินทนนท์ก็ขึ้นไปดอยอินทนนท์ก็คือจุดสูงสุดของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไปโปรยข้าวสารทิพย์บนยอดดอยอินทนนท์แล้วก็ไปหยาดน้ำทิพย์นะคะ แล้วก็ทุกๆจุดที่เราทำพิธีเสร็จฝนจะตกอ่ะนะคะทุกที่เลยถ้าไปทำเนี่ยฝนก็จะตกหลังจากทำแล้วตกบางทีก็ตกก่อนแล้วก็ทำแล้วก็ทำแล้วก็ตกอยู่อย่างนั้นนะคะทุกจุดนะคะ จนเราก็เดินทางมากลับมาจากดอยอินทนนท์ก็เกือบมืดละก็เลยมาเข้าที่พักนะคะ พอเข้าที่พักเราก็ เหมือนกับมาพักผ่อนแล้วก็ชาร์จพลังเนาะทำสมาธินะคะ จนรหัสตัวที่ตัวตัวที่เกิดขึ้นอีกตัวหนึ่งนะคะหลังจากศูนย์กลางกายแล้วก็เรื่องชนะร่างกายใช่ไหมแล้วก็มาเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยจะเอาชนะเออเราจะสามารถที่จะหาสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราได้ยังไงนะคะ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยคืออะไรสิ่งที่เราควรทำคืออะไรนะคะก็เลยหาได้ว่าเออแท้ที่จริงเนี่ยรากแก้วของชีวิตเราก็คือการที่เราจะต้องชาร์จพลังนะคะทำให้จิตของเรามีพลังของสมาธิทำให้จิตของเราเนี่ยมีความนิ่ง ความสงบนะคะความรู้ตื่นนะคะถ้าจิตของเราเนี่ยมีความนิ่งความสงบความรู้ตื่นแล้วเนี่ยจิตของเราก็จะสามารถที่จะทำให้เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำในทางที่ดีทำในสิ่งที่ดีซึ่งก็จะเป็นผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีมันย่อมจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ผลที่ดีบังเกิดขึ้นได้เยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้รหัสธรรมวันนี้ที่สามารถที่ถอนได้ก็คือในเรื่องของการ ในเรื่องของการเจรไนเพชรนะคะที่อยู่ในตัวของเราในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือให้เราเจรไนเพชรที่ที่อยู่ในตัวของเราด้วยการนั่งเฉยๆแล้วก็ดูศูนย์กลางกายของเราไปด้วยความนิ่งเฉยอย่างอย่างรู้ตื่นเบาๆนะคะแล้วก็ชาร์จพลังของเราไปมันก็จะสามารถที่จะทำให้เราอะรู้ตื่นทำให้เรามีพลังจิตที่ดีนะคะแล้วก็จะสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสมบูรณ์นะ ช่วงนี้ก็การเดินทางก็แบบเอ่อเดินทางต่อกันทุกวันนะและแม่ชีก็ค่อนข้างที่จะร่างกายก็เหนื่อยล้าบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เนาะและการแสดงธรรมเนี่ยมันก็อาจจะแสดงได้แค่ประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดว่าแม่กลับไปสวนธรรมแล้วเนี่ย แม่ก็จะค่อยๆแสดงธรรมแต่ละหัวข้อใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบเอาแบบละเอียดเอาแบบพาพวกเราปฏิบัติตามได้หรือว่าเห็นตามได้แบบละเอียดเลยอย่างเงี้ยหรือ บางทีพระพุทธองค์ท่านอาจจะแสดงเป็นคลิปธรรมะให้เราได้ได้พิจารณาตามอะไรแบบเนี้ยนะคะแม่ชีก็เลยพูดแบบอาจจะรวบรัดตัดตอนนิดนึงเพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างยาวไกลแล้วก็มีหลายสิ่งเนาะแต่ก็มาเล่าให้ฟังเพื่อที่พวกเราจะได้รู้ว่าแม่ทำอะไรบ้างเดินทางถึงไหนบ้างแล้วเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีญาติธรรมที่ก็ได้ ถวายปัจจัยค่าเดินทางร่วมกันมา รวมๆกันแล้วก็ประมาณ ห้าหก พันอยู่นะคะสำหรับคนที่ถวายตามๆกันมาก็มี หลายท่านหลายคนนะก็มีโยม นวรัตน์นะคะถวายมา หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีตระกูลหนึ่งที่ไม่ไม่ประสงค์ออกนามถวายมา สามพัน กว่าบาทแล้วก็มีโยมส้มห้าร้อยโยมจิ๋วห้าร้อยแล้วก็มีโยมจำชื่อไม่ได้นะคะก็อีกหลายๆท่านนะคะที่ก็ได้ร่วมร่วมบุญกันมาไม่ว่าแม่จะจำชื่อได้หรือไม่ได้กล่าวในที่นี้หรือไม่กล่าวก็ทุกคนก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญร่วมกันนะคะเสมอเหมือนกันนะคะ ให้ทุกๆคนก็ตั้งจิตอธิษฐานน้อมบุญเอานะวันนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าแม่ก็ได้แสดงธรรมไปคร่าวๆประมาณว่าไปไหนอะไรแบบไหนยังไงให้ทุกคนได้ฟังแล้วและให้ทุกคนติดตามฟังในคลิปธรรมะในสภาวะของความละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็คงต้องจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขออานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างได้ทำทั้งหมดทุกสิ่งทุกประการน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์พระอรหันตเจ้าแด่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์พ่อปู่ชีวกรมรพัฒน์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกธาตุพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์พ่อปู่หลวงปู่ทุกๆพระองค์ขอให้อานิสงส์บุญนี้จงเป็นอานิสงส์บุญอันยิ่งใหญ่ไพศาลปูทางให้ดวงจิตทั้งหลายถึงซึ่งมรรคผลพระนิพพานด้วยเทอญสาธุ อ่ะสวัสดีค่ะ